เราอยู่ในเกมมือถือเอาชีวิตรอดนะครับ ตัวเกมเล่นเป็นแนวตั้งเนาะ แล้วก็จะเป็นระบบทอยลูกเต๋านะครับ ก็จะเป็น cutscene ในเรื่องก่อน เรากดข้าม ภาษาเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นฐานของเรานะครับ สร้างฐานก่อน กดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็วาง เครื่องรับวิทยุใช่ไหม จากนั้นกดปิดไปนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นระบบทอยลูกเต๋านะครับ เดินตามช่องไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้แหละ เจอกับซอมบี้กลายพันธุ์ รอบนี้ได้หก เจออีกไหมเออเจออีกนะ มาสองตัวนะ เดี๋ยวเราน่าจะต้องหาพวกผู้รอดชีวิตคนอื่นนะมาช่วยนะ ไป ไปต่อ ตัวเกมใช้พลังงานในการเดินด้วยนะ ตอนนี้มาถึง อ่า บ้านหลังหนึ่งแล้ว โอเคนะ เลือกกล่องใดกล่องหนึ่งเราเมื่อกี้นึกว่าจะเลือกได้ทั้งหมดนะครับ เจอต้นไม้ ได้กล่องทรัพยากรมา รอบนี้ได้หก ตามของไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ พวกนี้ยังแตะไม่ได้เนาะ เล่นตามเกมไปก่อนนะครับ ได้ AirDrop มา เป็นพลังงานนะครับ แล้วก็เจอ อ๋อ ผู้เล่นอื่นด้วยเหรอ เรามีโอกาสเจอผู้เล่นอื่นนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นบอทก่อนนะ ช่วงแรกๆนะครับ มีโจมตีกับขอความร่วมมือ เออ โจมตีเลยมา รออีกฝ่ายตอบใช่ไหมเดี๋ยวดูตั้งค่าก่อนนะครับ เผื่อมันมีภาษานะ เออ ไม่มีภาษาไทยนะครับ กราฟิกปรับได้ อัลตร้า โอเค ไปกันต่อ เจอบอสนะครับ รอบนี้เจออะไรเอ่ย เหมือนเป็นการสุ่มใช่ไหม ได้ของนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตู้เซฟเหรอ อ๋อ ถ้าเป็นตู้เซฟเนี่ย เหมือนเราจะไป รูทของนะครับจาก บ้านของคนอื่น เออ อะไรแบบนี้แหละ ก็คือเปิดให้ได้สามอย่างนะครับ ถ้าเราได้ไม้ครบสามเนี่ย เราก็ได้ตามนี้เลยนะครับ ตามข้างบนเนาะ แต่ถ้าให้ดีคือเราจะต้องได้ทองแดงนะครับ สามอันนะ โอ้โห เสี่ยงมากนะครับ ข้างบนไหม ได้นะเออ ได้พันหกนะครับ ตรงนี้มีคูณสอง ก็คือไปไวขึ้นใช่ไหม รอบนี้จะเป็นทางแยกนะครับ ขวาร้ายซ้ายดี แล้วก็มีบอกนะว่ามีหัวกะโหลกนะครับ กี่หัว แล้วก็มีกล่องกี่กล่อง ไป ไปขวา ได้สอง ไปรูทของต่อ อันนี้เลือกกล่องใดกล่องหนึ่งนะครับ เอาใกล้ๆนี่แหละมา เจอระเบิด แต่ที่กระเป๋านะครับ แล้วก็ สวมใส่ได้นะ อ๋อ เอาเงินพวกนี้มา ซื้อของนะครับ อัปเกรดชุดอุปกรณ์เนี่ย เราได้เหมือนเป็นอัพเลเวลอุปกรณ์แล้วนะครับ เหมือนซื้อชุดใหม่อะไรแบบนี้แล้ว กดรับรางวัลแล้วก็วิ่งหนี ไม่มีโฆษณานะครับ ข้างบนมีกับระเบิดนะ แต่ไม่รู้ว่าใช้ยังไงเหมือนกัน อัปเกรดเตียงใช่ไหม โอเค อ่า ที่กรองน้ำแล้วก็แคมป์ไฟรั้วนะครับ ฐานของเราก็มีโอกาสโดนผู้เล่นอื่นบุกเหมือนกันนะ อัปเกรดธนูนะครับ โจมตีแรงขึ้น แล้วก็ ไปแผนที่อื่นต่อ เหมือนเราทอยลูกเต๋านะครับ เล่นไปเรื่อยๆ หาเงินมาสร้างฐานนะครับ อัปเกรดอุปกรณ์ แล้วก็ เปลี่ยนแผนที่ไปเรื่อยๆนะครับ จุดหมายต่อไปเป็นไฮเวย์ ได้มาสองหมื่นกว่า เอามาสร้างอะไร เล่นไปก็เพลินดีเหมือนกันนะครับ ไปรูทของต่อ เมื่อกี้เราโดนระเบิดไปใช่ไหม รอบนี้เอากล่องไกลๆบ้าง ได้มาหมื่นหนึ่งอัปเกรดชุดต่อเมื่อกี้มันมีออโต้มาไม่ใช่เหรอเงินหมดนะครับ ไปหากันต่อ แล้วก็สร้างตรงนี้ โอเคนะครับ อัปเกรดหน้าไม้ ปลดล็อกแผนที่ใหม่ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า